สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งหกแปด Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมมี Toyota Yaris คันนี้บอกเลยว่าจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง วี วี ที ไอ เกียร์ออโต้ ซี วี ที ครับ ก่อนที่จะไปดูรถนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆ แบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างเรื่อยๆ แน่นอนครับ อีกอย่างหนึ่งผมรีวิวชัดเจนครับ รถชนก็บอกว่าชน รถโดนมาทำมาตรงไหนสีไม่สวย ผมก็บอกว่าไม่สวยนะครับสี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตำหนิทุกจุดผมบอกทุกจุดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถสวยๆ คันนี้ครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อย แถมล้อแม็กไปให้ด้วย แถมราคาเดิมด้วยครับไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับ คันนี้เป็นรถเมืองเหนือด้วย เป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Yaris ครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี วี วี ที ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ อ่า รถก็ถือว่าสวยนะครับ คันนี้เป็นสีดำเดิมแท้ รถไม่เคยกลับสีครับ ไม่เคยแต่งเครื่องยนต์ ไม่เคยจูนแมปกล่อง ไม่เคยตัดต่อสายไฟ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ ผมการันตีเลย แล้วเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูทุกจุดนะครับ คันนี้แต่งทรงลงล้อทรงดีมากนะครับ คันนี้เป็นชุดโหลดโดยที่ไม่ใช่เป็นการดัดสปริงหรือตัดสปริงนะครับ เป็นสปริงโหลดโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าไม่เสียค่าเคสปริงแน่นอนนะครับ ไม่เสียการทรงตัวแน่นอนครับ เพราะว่าด้วยคันนี้เป็นการใส่ชุดโหลดนะครับ ไม่ใช่การตัดสปริงหรือดัดสปริงอย่างแน่นอนครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆตัวรถนะครับ ใครหลายๆคนที่ยังไม่ทันรถคันนี้เดิมครับ สีเดิมโรงงานแท้จากโรงงานนะครับ ไม่เคยกลับสีด้วย แล้วสีเนี่ยเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานเลย อ่า เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทุกจุด ว่ารถคันนี้สวยขนาดไหน รอบคันสวยขนาดไหน จริงๆอ่ะไม่ต้องเคาะให้ดูก็ได้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นสีเดิมแท้จากโรงงาน รถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวครับ แม้กระทั่งกันชนหน้า กันชนท้ายนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานแท้ๆล้วนๆนะครับ ผมก็ได้เก็บงานให้เรียบร้อย ก็คือทำสปาภายในและภายนอกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี นะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน Auto Option นะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยก็จะเป็นขอบ สิบห้า เป็นยางฮันกุ๊กนะครับ เป็นยางเกาหลีดอกหนาๆปีใหม่ๆครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทุกจุดเลย แม้กระทั่งภายในภายนอกแล้วก็ห้องเครื่องนะครับ ดูรอบตัวรถก่อนนะครับ เส้นสายตรงคงเดิมครับ รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากัน รถคันนี้เป็นรถเมืองเหนือครับ ไม่ติดน้ำเค็ม ไม่ติดน้ำทะเล แล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ไม่เคยผุกรปะผุอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถเมืองเหนือแท้ตั้งแต่กำเนิดครับ คันนี้นะครับผมขายไปใช้ไปนะครับ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมใช้งานทุกวันและเป็นไมล์แท้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนั่นแหละครับ เพราะว่าผมถึงใช้นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ซี วี ที ครับ เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับ แต่ว่า Toyota เนี่ยเขาไม่ได้เขียน วี วี ที ไอ ตั้งแต่ฝาครอบนะครับ สมัยนี้ แต่ว่ามันก็เป็นระบบ แบบเปลี่ยนองศาของวาล์วนะครับระบบการทำงานเนี่ยก็เป็น วี วี ที ไอ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Honda ก็เทียบก็คือว่าเป็นเครื่องยนต์ วี เทค นะฮะแต่คันนี้ Toyota ก็จะเป็น วี วี ที ไอ นะครับห้องเครื่องเดิมครับแบตเตอรี่ดีมากนะครับ รอยเม็ดอาร์คเนี่ยครบทุกจุดครับห้องเครื่องเนี่ยครบทุกจุดอ่ะ โดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นห้องเครื่องสีเดิมจากโรงงานฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยแต่ผมทำความสะอาดให้นะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนพร้อมจบนะครับคันนี้ คันนี้ผมขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาเดิมแต่ว่าผมแถมล้อแม็กไปให้ด้วยหนึ่งชุดครับ อ่าติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยขยับคิ้วเดิมนะครับขอบคิ้วเดิมอันนี้น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับ บอกก่อนนะครับว่าผมรีวิวรถ ไม่ได้ล้างห้องเครื่องเนี่ยถามว่าข้อดีตรงไหนข้อดีคือมันจะเห็นได้ชัดเจนว่าน้ำมันเครื่องมันจะมีรอยซึมรอยเยิ้มหรือเปล่านะครับแต่คันนี้เครื่องสดมากนะครับเครื่องแห้งๆหม้อน้ำเดิมทุกอย่างเดิมนะครับแอร์หนาวมากนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยดีมากแล้วเกียร์ดีมากนะครับอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ล้างห้องเครื่องเนี่ยเราจะดูรู้ได้เลยนะครับว่ารถคันนี้เครื่องแห้งไหมมีรอยซึมจากน้ำมันเครื่องไหมนะครับดูจากฝาวาล์วนะครับ ฝาวาล์วก็เดิมๆครับนี่ฮะ ไม่มีซึมไม่มีเปียกนะครับห้องเครื่องแห้งๆนี่ข้อดีของการไม่ล้างห้องเครื่องแล้วมารีวิวนะครับลูกค้าก็จะประมาณนี้สติ๊กเกอร์ข้างในนะครับก็ยังอยู่ครบครับมอกเบ้าหัวโช้คยังอยู่ครบหมดนะครับทุกจุดเม็ดองเม็ดอาร์ยังอยู่ครบหมดทุกจุดครับผมการันตีได้เลยนะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับตรวจสอบว่าเคยเกิดอุบัติเหตุหนักที่หลังนะครับผมการันตีคืนเงินคืนรถเต็มจำนวนครับ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอนี้ไว้เป็นหลักฐานด้วยแล้วผมจะไม่ลบคลิปด้วยนะครับแล้วก็จะมีทำลายลักษณ์อักษรไว้ให้ด้วยว่าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจสอบว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับผมการันตีคืนเงินคืนรถเต็มจำนวนครับคืนค่าตกใจให้ลูกค้าอีกจำนวนหนึ่ง หนึ่งแสนบาททันทีล้อแม็กนะครับขอบสิบห้า fitment ยางเป็นยางฮันกุ๊กนะครับปี เดี๋ยวผมให้ดูปียางครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับนี่ฮะยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดยางใหม่ๆนะครับแล้วก็ล้อแม็กเนี่ย ตำหนิค่อนข้างจะน้อยมากนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านิ้วครับยางก็ fitment หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้าครับ ยางฮันกุ๊กเนี่ยเป็นยางที่นุ่มนะ นุ่มแล้วก็เหนียวแล้วก็หนึบครับรีดน้ำได้ดีมากนะครับเสียงก็ไม่มีนะครับไม่มีเสียงเข้าห้องโดยสารอย่างแน่นอนนี่ครับเส้นสายเดิม ภายในภายนอกเดิมครับเส้นสายเดิมก็จะมีตำหนิบ้างนะครับแต่ว่าผมการันตีเลยนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับผมการันตีทั้งด้านหน้าและด้านหลังแล้วอีกอย่างหนึ่งรถไม่เคยติดแก๊สด้วยครับ อ่า ยางก็จะประมาณนี้ครับยางดอกหนาๆครับไม่ต้องห่วงครับยางเงียบ รีดน้ำดีนะครับกันชนหลังนะครับก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าถามว่าผมทำไมไม่เก็บ ตรงนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานครับ ขอขายแบบเดิมๆแบบนี้นะครับเพราะว่าทำสีมาอาจจะมีสีเพี้ยนหรือว่าอะไรผมไม่รับประกันนะแต่ว่าผมขอขายเดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ Toyota คันนี้ก็จะเป็นศูนย์ Toyota ลำปางโดยกำเนิดนะครับนี่ฮะ เป็นป้ายลำปาง อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในครับว่าภายในคันนี้มันจะสวยขนาดไหนครับไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยครับภายในคันนี้ก็จะเป็นสีดำเดิมดำสปอร์ตนะครับดำก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็จะมีแอร์แบ็กด้านหน้าให้ด้วยนะครับคู่หน้านะครับฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับครับมีแอร์แบ็กด้านหน้าให้ด้วยนะครับตามกฎหมายที่เขากำหนดมานะครับ อ่าภายในสวยครับภายในสวยเพราะว่าคันนี้นะครับดูจากทรวดทรงเบาะนะครับรถไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะครับแต่ว่ามันมาใช้งานกับผมนี่แหละ ผมก็ได้วิ่ง คือทดสอบเครื่องยนต์นะครับทดสอบเครื่องยนต์ตลอดนะครับผมการันตีเลยครับรถคันนี้ขับดีมากแล้วก็เครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นครับ นี่ฮะเบาะก็จะเป็นลายตะเข็บส้มนะครับตัดกับดำ เป็นเบาะอ่าทรวดทรงของเบาะผ้านะครับไม่ใช่เบาะหนังนะครับตัวนี้ยังไม่ใช่เบาะหนังข้อดีของเบาะผ้าคือมันนั่งแล้วนั่งสบาย นะครับอาจจะดูแลรักษายากกว่าเบาะหนังหน่อยแต่ว่าการนั่งสบายกว่าแน่นอนครับ อ่าก็จะประมาณนี้ครับออปชันแผงประตูนะครับร่องรอยการใช้งานมีแต่มันน้อยครับผมจะบอกว่าไม่มีไม่ได้นะครับแล้วก็ออปชันคันนี้นะครับก็จะมีกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่ฝั่งนะครับสี่บานใช้งานได้ครบหมดครับประตูไม่เคยขยับครับน็อตสวยมากนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับบอกเบอร์ยางลมยางปอนยางอะไรเงี้ยอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับน็อตประตูไม่เคยขยับนะครับ เสาเดิมครับสีเดิม นี่ครับตัวนี้จะเป็นเสาเดิมนะครับเสาเดิมจากโรงงานสีเดิมจากโรงงานครับผมการันตีเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่แบบนี้ทั้งสี่บานนะครับสี่เสาเลยตัวนี้จะเป็นเม็ดอาร์คเชื่อมอาร์กอนจากโรงงานนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงครับผมการันตีอยู่แล้วนะครับจากช่อง YouTube หนึ่งหกแปด Channel ครับอ่ะส่วนเลขไมล์นะครับรถใหม่ๆต้องบอกเลขไมล์อยู่แล้วรถเก่าผมก็บอกนะ คันนี้นะครับตอนแรกมาก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับตอนนี้ข้ามไปแสนสองละเพราะว่าผมได้ test เครื่องแล้วก็ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมัน อ่าประหยัดน้ำมันนะคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับมาดูคนนั่งตอนหลังครับบอกคนนั่งตอนหลังก็ถือว่าดำสวยงามครับเป็นสีดำเดิมแท้จากโรงงานครับออกสไตล์สปอร์ตนะครับดูแลรักษาง่ายครับสีดำ รถเก่าขนาดไหนมันก็ดูสวยครับฝ้าเพดานเขาจะเป็นสีดำภายในจะเป็นสีดำทั้งคันนะครับ ไม่มีสีครีมนะสีครีมมันจะดูแลยากครับมันจะสกปรกนะครับ แผงประตูจะเป็นแบบนี้ทั้งสี่บานครับด้านหลังนะครับช่องเก็บสัมภาระนะครับ เรามาดูฝากระโปรงด้วยนะครับฝากระโปรงก็น็อตไม่เคยขยับครับเบ้าเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คเดิมเสาเดิมทุกอย่างเดิมครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเดิมจากโชว์รูมครับไฟท้ายเดิมครับไม่เคยปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนครับไฟท้ายด้านขวานะครับก็เดิมครับรถไม่เคยชนครับผมการันตีเลยนะครับตรงนี้เดิมครับเดิมหมดครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับภายในค่อนข้างสะอาดมากนะครับแล้วก็ช่องยางอะไหล่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ช่องยางอะไหล่นะครับนี่ครับสวยครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนครับผมการันตีเลยนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับยางอะไหล่อาจจะเคยใช้นะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนนะ รถมันถือว่าเป็นรถใช้งานนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในราคาที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทุกอย่างเดิมอ่ะโช้คฝาหลังใช้ได้ครับนี่ครับฝาหลังปิดง่ายครับผมการันตีเลยนะครับคันนี้เป็นยาริสปี สองพันสิบสี่ นะครับย้ำอีกทีปี สองพันสิบสี่ ครับ เครื่องยนต์เดิมทุกอย่างเดิมครับช่วงล่างขับดีนะ ช่วงล่างขับดีขับสบายครับ Toyota Yaris Toyota เนี่ยออกแบบมาก็คือความนุ่มนวลและขับสบายด้านซ้ายเนี่ยแผงประตูสวยนะแผงประตูไม่มีร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับติ๊กเกอร์เพจอะไรก็ยังอยู่ครบหมดนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับน็อตประตูไม่เคยถอดครับ เม็ดอาร์คเดิมครับเม็ดอาร์คเดิมเนี่ยครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับ อ่าผมการันตีนะ มีติ๊กเกอร์บอกแอร์แบ็กด้วยนะครับตรงนี้ยังอยู่นะฮะ เพราะว่ารถเป็นรถเดิมนะครับประตูปิดนุ่มทุกบานนะครับทรงดีครับคันนี้ทรงดีมากนะครับเป็นล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ครับ อ่ะโอเคครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับปี สองพันสิบสี่ ครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ครับผมขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแถมล้อแม็กไปให้ด้วยนะครับผมไม่ถอดอะไรทั้งนั้นนะครับมีแต่เติมให้นะครับสปริงก็จะเป็นสปริงโหลดครับไม่ใช่สปริงตัดหรือดัดสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับตอนนี้ก็ แปดหมื่น user นะครับ แปดหมื่น subscribe แล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแต่ยังไม่ถึงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าฝากคันนี้ไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ